โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sapavasu First นะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำ deck profile นะครับผมเป็น deck ของ clan Tachikaze นะครับผม โอเคนั่นแหละ ก็จะเป็น Tachikaze Standard หรือว่า Tachikaze V นั่นเอง ก็ถ้าใครชอบ clan นี้ก็ ก็ดูได้นะครับผมเออถึงใครไม่ชอบก็ดูได้นะ เออ ก็เดี๋ยวมาดูกันเลยว่าผมอ่ะจะจัดอะไรบ้าง จะจัดยังไงสไตล์การเล่นจะเป็นยังไงนะครับผมแต่ว่า ก็อืมก็จะเป็นครั้งแรกนะครับที่ผมมาทำ deck profile ของ Tachikaze นะ เออ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ Tachikaze จะเป็นยังไง ฉบับของ Sapavasu First หรือว่า First Number One ครับ งั้นเราก็มาเริ่มกันเลยที่เกียร์สามนะครับ เราจะขาดใครไม่ได้นอกจาก กีก้าเล็กซ์นะครับผม นี่ใส่สีไปเลยเป็น มังกรหิวโหยกีก้าเล็กซ์นะครับสำหรับเทคมันก็คือ นะ อันนี้เป็นช่อง van นะ เมื่อ unit นี้โจมตีนำการ์ดหนึ่งใบบนสุดจากกองการ์ดนะ นั่นแหละ นำสภาพคว่ำเป็นเกรดสัมภวุธ unit นี้บวกพลัง ห้าพัน ตามจำนวน rear guard ของคุณนะครับ อ่า จนจบการต่อสู้นะ โอเค คือไอ้ผมใส่ปั๊มทองสี่ใบเลย อ่านะ ก็ มันพอเวลาตีปุ๊บ มันแจกเกรดได้ ซึ่งตัวเนี้ย Tachikaze ควร แทนเนี้ยควรเอาตัวเนี้ยเปิดก่อนเป็นกีกาเล็กซ์นะครับผม เป็นฐานเลยฐานเลยนะ อ่า แล้วก็ ส่วนทิกไอ ไอเป็นเทคล่างนะ อ่า เป็นแอคต้องใช้ก่อนโจมตีนะครับ ทิ้งการ์ดเกรดที่เป็นสัมพุทธห้าใบนะครับ อ่า rear guard แถวหน้าของคุณสามใบ จะได้รับพลังห้าพันนะครับ และห้า damage zone อ่ะ ของคู่แข่งมีสี่ใบหรือต่ำกว่า จะยิง dam นะ เป็นห้าอ่า ก็ใส่สี่ใบเลยนะครับ ฐาน ต่อไปก็คือจะเป็นใครไม่ได้นอกจาก เดดเล็กนะครับผม นี่ ตัวนี้โกงมากเลยนะผม อันนี้สำหรับความคิดผมนะ อืม คือ เมื่อ unit นี้โจมตีนะ soul blast หนึ่ง retire rear guard ของตัวเองหนึ่งใบนะ ใบอื่นที่มันไม่ใช่ตัวเนี้ย อ่า เลือก rear guard เลือก retire rear guard แถวหน้าของคู่แข่งหนึ่งใบ อ่า และ unit นี้บวกหนึ่งหมื่นตามจำนวนเกรดสพุทที่ถูก retire ไปนะครับผม อ่า คือเหมือนแบบสมมุตินะ เดี๋ยวถ้าสมมุติเรามีเกรดสพุทประมาณห้าใบ ที่อยู่ในตัวนั้น อ่า สมมุติไม่ใช่เอางี้ดีกว่า สมมุติเกรดสพุทมีสามมีสามใบนะ อ่า มีสามใบ ในตัวของไอตัวกิกาเล็กซ์ ไม่ใช่ดิ เอาสมมุติ เอางี้ อันนี้เป็น rear อ่า สมมุติอันนี้เป็น rear อ่า อันนี้เป็น เป็น van ก็ได้อะ ตัวนี้ soul blast ออก soul blast ออกปุ๊บ นะ แล้วก็กินตัวนี้ retire rear guard แถวหน้าของแข่งหนึ่งใบ จากนั้นบวกหนึ่งหมื่นตามจำนวน เกรดสพุทหนึ่งหมื่นสองหมื่นสามหมื่น vanguard ตัวก็บวกให้ตัวกิกาเล็กซ์เป็นสามหมื่นสองพันโจมตีใส่ vanguard อะไรอย่างนี้นะครับผม อ่า ก็จะเป็น trick เล่นๆ นะครับ เกรดสพุทคืออะไร เกรดสพุทก็คือ เมื่อการ์ดนะ ที่เราแบบ สมมุติ อ่ะ อันนี้เป็น deck ก็ได้ อันนี้ van นะ สมมุติมี rear guard อยู่หนึ่งใบนะ อันนี้ไม่เกี่ยว ออกไปก่อน เราโจมตีปุ๊บ เราสามารถเลือกแจกเกรดให้ได้ตามจำนวน rear guard เราสาเราไม่ เราตัวต่อตัวเออ นั่นแหละ คือเหมือนแบบมีหนึ่งใบ ก็ต่อได้แค่แบบใบเดียว ก็เราต้องเอามาวางในสภาพคว่ำ ตอนวางเราจะดูไม่ได้นะ แต่ว่าตอนเวลาเราเราแบบจะหยิบออกมา คือเราดูได้แค่คนเดียว คู่แข่งไม่สามารถดูได้นะครับ อ่า แต่ว่า ตอนแบบวางเนี่ยคือเราเราไม่สามารถเปิดแล้วมาดูก่อนว่า เอ้ยไอตัวนี้มันคือตัวอะไร แล้วก็เอาไปวางได้นะครับสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะ อ่า ก็จะเป็น trick เล่นๆ ก็ นั่นแหละ มันจะต้อง combo คู่กันอ่ะ ไม่อย่างนั้นอ่ะ มันจะใช้เกรดสพุทไม่ได้ มันก็ต้องพึ่งตัวอื่น ซึ่งมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างยากนะครับ คือ deck เนี้ยมันเป็น deck ที่แบบ คือ deck V ผมยังไม่เห็นตัวเพิ่ม soul นะ ซึ่งนั่นแหละเล่นลำบากเลย อ่า เพราะว่าต้องคิดก่อนให้ดีว่าเราจะใช้ soul blast ตอนไหนดี เพราะมันก็มีตัวที่แบบใช้ soul blast เยอะเหมือนกันนะครับ อืม อ่า ก็จะประมาณนี้ ตัวต่อไป ซาเวดคิงครับผม นี่ใส่ไปสองใบเลย นี่ครับ skill มันก็คือ อันนี้ช่อง rear นะ ใน turn คุณ unit นี้บวกพลังห้าพันตามจำนวน rear guard เกรดที่เป็นแบบตามจำนวนเกรดสพุทอ่า เดี๋ยวผมจะพูดนะ เมื่อ unit นี้โจมตี คุณสามารถเลือกเลือกเรียย้ายอ่ะย้ายเกรดสพุทของ rear guard ตัวหนึ่งมาไว้ที่ตัวนี้ได้ ซึ่งอ่าเป็นอย่างนี้นะ สมมุติ อันนี้เป็นเกรดของกิกาเล็กซ์นะครับ อันนี้ก็เป็น rear guard อ่ะสมมุติอยู่ใน Accel นะ เอ้ย อยู่ตรงนี้ก็ได้ อ่ะ แล้วพอตัวนี้โจมตีปุ๊บ เลือกเกรดสพุทของตัวนี้ย้ายทั้งหมดมาให้ตัวนี้ ตัวนี้จะบวกอะไรบ้าง ตัวนี้จะบวก ห้าพัน ตามจำนวนเกรดสัมพุทธที่อยู่ในตัวมันครับ ห้า สิบ สิบห้า บวกไป หนึ่งหมื่นห้าพัน ครับผม อ่า ก็จะตีเป็น สองหมื่นเจ็ดพัน ตีใส่ vanguard ไป อ่า นี่ ก็ ควรก็อยู่ในตัวช่องช่องอะไรอ่ะอืมช่อง Accel ก็ได้นะ ถ้าใครอยากจะทำหรือไม่ก็ได้ เพราะว่ามันมันเรียกเกรดไง เข้าใจความหมายไหมคือมันบวกพลังได้ด้วยตัวของมันเองนั่นแหละ เดี๋ยวผมจะสอน combo คู่กันนะครับ เดี๋ยวรอจบก่อน เฮ้ย หรือสอนไปเลยวะ เออ สอนไปเลยแล้วกัน นี่นะ คือ combo ก็เป็นอย่างนี้ สมมุติ อันนี้ ไม่มี van นะ ไม่มี van เลย หรือเปล่าวะ เดี๋ยวเอา van เลยดีไหมอ่ะ เอางี้ก่อน สมมุติ อ่า เอานี่ไง อันนี้ van นะ อันนี้เป็น rear ก็ได้อะ สมมุติอันนี้เป็นเกรดเกรดศูนย์ก็ได้เกรดหนึ่งก็ได้ อ่ะ นะ เดี๋ยว อันนี้มาไงวะ ไม่เอาไม่เอา อันนี้ออกก่อน อันนี้ไม่เกี่ยวนะ อ่ะ เริ่มเลย อันนี้ตีปุ๊บ แจกเกรดอ่ะ แจกเกรดมาให้ตัวนี้ ให้ตัวนี้เสร็จปุ๊บ อ่า ตีเช็คเช็คเช็คไป อ่า ตัวนี้ตีปุ๊บ ตัวนี้เกรดสาม boost ไม่ได้ ย้ายเกรดใช้ skill ย้ายเกรดครับผม ย้ายของตัวนี้ชี้ตัวนี้ไป แล้วก็ย้ายห้าสิบสิบห้ายี่สิบยี่ห้าบวกไปสองหมื่นห้าพันนะครับ อ่ากลายเป็นสามหมื่นเจ็ดพันสามหมื่นเจ็ดพันเสร็จปุ๊บ ตีอาตีไปเลย อ่า แล้วก็รอคู่แข่งการ์ดอันนี้คือ combo ปิดปิดเกมนะ ที่ผมใช้ประจำ อันนี้ตีไปปุ๊บ soul blast สมมุติอันนี้เป็น soul blast soul blast ออก retire rear guard แถวหน้าของแข่งหนึ่งใบ ชี้ตัวนี้ เดี๋ยวดิ ทำไมมันดูแปลกๆวะ อ๋อเนี่ยเอาอันนี้ soul blast นึกว่าอะไร อ่ะ อันนี้ก็กินตัวนี้นะ กินตัวนี้ไปเลย บวกหนึ่งหมื่นตามจำนวนเกรดสวุฒหนึ่งหมื่นสองหมื่นสามหมื่นสี่หมื่นห้าหมื่นบวกไปห้าหมื่นนะครับ เป็นหกหมื่นสองพันตีใส่ vanguard อ่า combo ปิดเกม ถ้าเขาไม่มี perfect guard เขาก็ตายครับผม ซึ่ง perfect guard เนี่ยเขาส่วนใหญ่อะเขาจะใช้กับกีกาเล็กซึ่งกีกาเล็กถ้าสมมุติ อ่ามี Accel Accel ตีตีตีอย่างนี้นะ อ่าแต่ไม่ไม่แนะนำไม่ไม่ไม่ต้อง call เยอะก็ได้นะ มันจะตีปุ๊บ แล้วบวกห้าพันตามจำนวนนะห้าสิบสิบห้ายี่สิบยี่ห้าสามสิบสามห้า สามห้า บวกไปเป็นสี่หมื่นเจ็ดนะ อันนี้เป็นแบบถ้าเต็มฐานเลยอะหรือว่าถ้าสมมุติมีไอ้นี่อะไรเยอะๆ อ่าก็จะเพิ่ม Accel ไปเรื่อยๆนะครับ อ่า ก็ว่ากันไป แต่ว่าไม่ไม่ต้อง call ตรงหลัง boost นะ ไม่ต้อง boost ให้ van ก็ได้นะ เพราะว่ามันแบบเรื่องไงอะ มัน อืมมันเปลืองนะ เออ มันเปลือง ซึ่ง deck เนี้ยมันเป็น deck ที่แบบต้องคิดก่อนว่าจะลงอะไรไป ไม่ใช่แบบวางไปเพื่อแบบเอามาบวกพลังเพื่อกับตัวเดียว อันนี้มันไม่คุ้มนะ อ่า เดี๋ยวผมจะสอนใช้ว่ามันใช้กับตัวอะไรต่อได้สมแบบให้มันเสร็จ combo อะไรอย่างเงี้ยนะ <coughs> ตัวต่อไปเป็นเกรดสองนะครับผมเป็นมังกรหิวโหย เมกาเล็กซ์นะครับผมอ่าชื่อคล้ายๆกับกีกาเล็กซ์เลยนะครับมังกรหิวโหย อืมเหมือนร่างวัฒนาการเลยอ่าเป็นไงโอ้โหโคตรเท่อะคือตัวนี้จำเป็นต้องใส่นะสี่ใบเป็นตัวที่โคตร cool โคตรเจ๋งมากๆเลยนะครับนี่คือตัวนี้ปุ๊บอ่ามันบอกว่าอะไรมันบอกว่า van หรือ rear นะช่องช่องไหนก็ได้อ่ะเมื่ออยู่ในนี้โจมตี retire rear guard ของเราหนึ่งใบนะที่มันไม่ใช่ตัวนี้ตัวการ์ดหนึ่งใบอ่าถ้าอยู่ในนี้อยู่ในช่อง rear counter blast หนึ่งนำเกรดสัมพุทธไม่เกินหนึ่งใบจากกองการ์ดนะมาใส่ให้ตัวนี้ตัวนี้บวกพลังห้าพันนะครับตามจำนวนเกรดสัมพุทธนะครับถ้ามีสิบใบก็บวกไป ใบละห้าพันนะครับอ่าก็เอามา combo ก็ได้อันนี้ช่อง rear ปุ๊บอันนี้อยู่ช่อง Accel นะ ไอ้นี่ก็แบบทำทำอะไรก่อนอ่าสมมุติ เอาเกรดมาให้รวมกับไอ้ตัวนี้เยอะตัวนี้ให้ตัวนี้ไม่ใช่ดิตัวนี้เล่นปุ๊บเล่นตีเสร็จปุ๊บไอ้นี่ดูดจากไอ้นี่ไปให้มันแล้วก็ไอ้นี่กินไอ้นี่เพื่อเอา เกรดมานะครับซึ่งถ้าเป็น combo พวกเนี้ยมันจะทำได้เป็นแสนเลยนะอ่าเพราะว่า ไอตัวของเมกาเล็กสมมุตินะเดี๋ยวกะมีเกรดสมมุติในตัวเนี้ยเก้าใบ นะ ก็ เอามาเรียกไงดีอ่ะไอ้นี่ตีปุ๊บก็ได้เกรดเพิ่มอีกก็ตีไปละแสนหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพันนะครับ อ่าก็จะเป็น combo สุดยอดเป็น combo ปิดเกมก็ได้นะครับ อ่าต่อไปเลยครับนี่แมมมอสต้องใส่นะครับผม เอ็กเทมใช่ปะวะเอ็กเทมใช่แอ็กเทม แมมมอสนะครับผมนี่เจ้าแมมมอสตัวนี้อยากรู้ไหมความพิเศษของมันคืออะไรทำไมต้องใส่นะครับใน turn การต่อสู้ ที่ unit นี้โจมตีนะครับในขณะที่ unit ในขณะที่คู่แข่งกำลังจะ call เออเราคู่แข่งอะ ต้อง call การ์ดสองใบนะครับ น่ะคือมันบังคับ call นั่นแหละ อืมบังคับกันนั่นแหละเออเรียกง่ายๆอย่างนั้นก็ได้ เมื่อ unit นี้โจมตีเสร็จนะครับทิ้งเกจสมุดจากตัวนี้หนึ่งใบอ่ะก็จะแบบทำให้คู่แข่งเปลืองมือได้ เหมาะกับการใช้ตอนที่คู่แข่งมี ห้า damage เออและตัวนี้ควรอยู่ช่อง Accel นะครับผมผมพูดก่อนเลย นั่นแหละบวกพลังเยอะๆไอตัวนี้รับมาแล้วก็ใช้ได้คุ้มนะครับอ่าผมพูดเลยตัวต่อไปนะครับอ่า เป็นมังกรจู่โจมบายท็อปนั่นเองเมื่อ unit นี้ถูก retire จากช่อง rear counter blast หนึ่ง ถ้าถ้าทำนะนำเกรดสวุธของไม่เกินสองใบจากไอตัวเนี้ยขึ้นมืออ่า โอ้โหเป็นตัวอะไรที่แบบต้องใส่นะหรือว่าแบบ ถ้าสมมุติคนไม่ชอบแบบแมมมอสอ่าก็สามารถเปลี่ยนเป็นบายท็อปได้เพื่อเอามาเพิ่มมือนะครับถ้าใครจะเน้นอะไรก็เน้นได้นะอืม ก็ตัวนี้ควรใส่สามนะ ผมไม่ใส่เยอะเกินไป เพราะว่ามันจะแบบไปกินกับตัวอื่นนะ อืม หรือว่าใครจะใส่สี่ก็ได้ก็เรื่องของคุณเลย ตัวนี้ไอที่ถูก retire นี่คือเมื่อแบบเราโดนโจมตีนะ โดนโจมตีแล้วแบบออกจากสนามก็คือการถูก retire นะครับ นั่นแหละ อืม หรือว่าถูก retire skill ของคางเงโร่อะไรเงี้ย อ่า แล้วก็โดนออกปุ๊บ counter blast หนึ่ง แล้วก็ตัวสอง ถ้าสมมุติเราไม่มีซาเวจคิงไม่มีเมกาเล็กไม่มีแมมมอส อ่า ตัวนี้ยืน accel ไปเลย แล้วก็เหมือนแบบล่อให้เขาโจมตีมา อ่า อะไรเงี้ย ล่อให้เขาโจมตีมาพวกชาโดอะไรเงี้ย มันบังคับ retire ใช่ไหม นั่นแหละ ก็ใช้ skill counter blast หนึ่งนั่นแหละ เก็บเกรดมา อืม ก็จะได้มือด้วยนะ อืม ยิ่งมีแบบ ยิ่งเราไปดูปุ๊บ แต่ว่าต้องเลือกดีๆนะ อืม ห้ามเกินสองใบนะครับ เออ นี่นะ บายท็อป นี่ ตัวต่อไปเลย จะเป็นอะไรไม่ได้นอกจากซาเวดเลดเดอร์นะครับผมก็เมื่อตีนะ เมื่อตีสามารถย้ายเกรดได้ไม่เกินหนึ่งใบนะครับ สามารถย้ายเกรดได้ อืม เมื่อลงสนามนะ เอาเกรดสพุทไม่เกินหนึ่งใบสอดให้ตัวนี้ได้ อ่าซาเวดคิงใส่สองนะ มันแบบเหมาะกับตอนที่ เกรดอะเราอยากทำให้ combo มันแสนไง เออ ให้ combo มันแรงที่สุด ก็ต้องย้ายให้ตัวนี้ ให้ตัวนี้ย้ายให้นี้ ให้ตัวนี้ย้ายให้นี้ อ่า combo สุดโหดนะครับผม ตัวต่อไปเลยดีกว่า นี่ ตัวต่อไปก็คือ อันเน่โซนิกโนอาเราจะขาดไม่ได้เลยนะครับผม ไอช่อง rear นะ เมื่อ unit boost นำการ์ดเกรดสามพุทไม่เกินหนึ่งใบนะ ให้ตัวข้างหน้า ให้ตัวที่เราถูก boost อะอ่ะ ให้ตัวที่ถูก boost นั่นแหละ อืม เมื่อ unit นี้โจมตีเสร็จ อ่ะ ก็เรียกฮิตได้ แบบคู่แข่งอ่ะมา แบบอืมตี hit มี skill นะ โดน hit เข้า hit อะไรอย่างเงี้ย อ่า ก็มี skill นะ อ่า ก็แบบประมาณนี้ ก็ขู่คู่แข่งได้ คู่แข่งถ้าแบบไม่อยากให้เราเสียมืออ่ะ เออ ก็แบบ อ่ะต้องยอมการ์ดอะไรอย่างนี้ แต่ว่าตัวนี้มันใช้ combo คู่ได้นะ สมมุติเราจะแบบมีมือน้อย ก็ตีปุ๊บ อ่ะพอฮิตปุ๊บ retire ใบ top ไปเลย retire ใบ top ปุ๊บ counter blast หนึ่งเราจะได้จั่ว จั่วสองนะ จั่วสองของใบ top แล้วเราก็ได้จั่วหนึ่งของโซนิกโนอาด้วย อ่า เป็นไง โอเค เราไปต่อกันเลยนะครับ ต่อต่อไปก็คือ มังกรเล็บดุร้าย ลาซาเลเทเล็ก ลาซาเลเทเล็ก นั่นแหละ เออ อะไรสักอย่างนั่นแหละ ผมไม่ค่อยแบบพูดชื่อการ์ดไอตัวนี้เลยนะอืม เมื่อลงปุ๊บนะนำเกรดสวุตไม่เกินหนึ่งใบเข้าไอตัวนี้ พอไอตัวนี้ถูก retire หรือว่าตายนั่นแหละ อะไรทั้งสิ้น soul blast หนึ่งเอาเกรดสวุตไม่เกินหนึ่งใบขึ้นมือ อ่า ก็รอตีนได้ก็เอาไปใส่ใน Accel ได้นะครับ ตัวต่อไปนะครับ เป็นตัวที่ดีเหมือนกันนะครับสี่ใบใส่ไปเลย นี่มังกรบินสกายพูเทล่านะครับผมใส่ไปสี่ใบ คืออันนี้เป็น combo อย่างนี้นะ ตัวเนี้ยสกายพูเทล่าควรเล่นกับโซนิกโนอาคือยังไงนี่พอตีปุ๊บไอ้นี่จะแบบไปอยู่ช่องไหนก็แล้วแต่ของมันนะครับอ่าเราตีปุ๊บ ไอ้แล้วก็เออตัวนี้ก็ล่อตีได้ดีนะผมลืมบอก เอ้ยเดี๋ยวนะมันบอกว่าใน turn คุณใช่ ถ้าเขียนว่าใน turn คุณเราไม่สามารถ แบบคู่แข่ง retire มาเราไม่สามารถทำได้นะอ่าก็ตัวนี้ตีปุ๊บ อ่า hit retire rear guard ตัวนี้เลยนะ retire แล้วตัวนี้ก็ใช้ skill ความความสามารถของตัวนี้ counter blast หนึ่งเอาจาก drop ขึ้นมือนะเอาตัวเองเนี่ยที่ตกลงไปกับขึ้นมือนี่เราก็แล้วเราก็จะได้การ์ดคิวหนึ่งหมื่นมาขึ้นมืออีกรอบนะมันเป็น combo ที่เก็บมือได้ดีมาก อ่า ตัวต่อไปครับอันนี้เราห้ามใส่ห้ามใส่แบบห้ามขาดเลยดีกว่านี่ Perfect Guard นะครับ draw trigger ใส่ไปสี่ใบ นี่อ่าตัวต่อไปครับผมคีสอง ของไทเกอร์นะครับผมใส่ไปสอง คีสองอีกแล้วครับเป็นของ ซาเวตอเกสเตอร์อเกเซอร์นะครับผมทำไมผมถึงใส่ มันมันเป็นคีเหมือนกันนะแต่ความพิเศษไม่รู้ใช่ไหมว่ามันคืออะไร art มันคนละ art ผมก็เลยใส่นั่นแหละคือเออ ก็แบบเฮ้ยอยากใส่แบบ unit เยอะๆเออก็เลยใส่ไปนะครับ อ่าตัวต่อไปเลยครับมังกรกินพืชนี่ บูโตซอรัส อือหือ นี่โอ้โหเป็นอะไรที่สุดยอดมากเลยครับเป็น front trigger อันนั้นเองนะครับผมใส่ไปสองใบ แล้วก็นี่ครับฝูงมังกรไทนี่เล็กไทนี่เล็กซ์นะครับขอโทษครับนี่ใส่ไปสองเหมือนกันครับ ความหมายเดียวกันเลยคือมันคนละ art ถ้าถามว่า art ไหนเจ๋งกว่านะอันนี้มัน art แนวหุ่นยนต์ไงแนวโนวาอะไรเงี้ยอันนี้มันแนวมังกรดุร้ายเออก็ใส่ไปเลยเพราะมันเท่ทั้งคู่ก็ตัดสินใจไม่ออกนะครับผม นี่ตัวต่อไปนะครับ Heal Trigger ใส่ไปสี่ใบเลยครับอันนี้ขาดไม่ได้เหมือนกันครับ Heal Trigger ทิวสองหมื่นถือว่าอะไรโคตรดีมากๆเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยครับ อ่า ตัวต่อไป นี่ Dragon Egg Dragon Egg นะครับผมอ่าก็เป็นตัวเริ่มเป็นตัวเริ่มที่โอ้โหผมว่า art สวยอยู่นะเออ art มันสวยมากโอเคครับนี่ก็จะเป็นการจบรีวิวของเอ้ยเดี๋ยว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 เราลืม Accel ไปหรือเปล่า Accel ใส่ไปสี่ใบนะครับ Accel ใส่ไปสี่ใบเลย อืม เพราะว่าแบบผมไม่เคยใช้เยอะกว่าสี่ใบนะอืม ก็ไม่เคยสามอ่ะเออไม่เคยมากกว่าสามนะเท่าที่ผมใช้อ่ะอืม <coughs> ก็สี่ใบก็เหลือเฟือแล้วนะ หรือใครจะใส่แปดก็ได้เอาเท่ๆไปเลยเออหรือว่ามันแต่มันเปลือง sleeve ไงผมก็เลยไม่ค่อยใส่อะไรเงี้ยนะ อืมก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิว เป็น deck profile นะครับสำหรับการทำ deck profile Tachikaze นะครับผม โอเคครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ